ย้อนกลับไปช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามีอยู่หลายดีลที่น่าสนใจและสร้างเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ใช่น้อย แต่ถ้าจะให้เอ่ยถึงดีลที่ชุลมุนและดูมีปัญหาวุ่นวายที่สุดแน่นอนว่าภาพที่แวบเข้ามาในหัวเลยครับคงจะไม่พ้นวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมที่สุดเลยก็ได้ในปีที่พานาโปลีเถลิงบัลลังก์แชมป์กัลโช่เซเรียอาอย่างยิ่งใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และก็ซัลโวไปกระจุยกระจายถึง สามสิบเอ็ด ประตู ซึ่งตัวเขานะครับมีข่าวพัวพันกับอาร์เซนอลเชลซีแมนยูรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมงถึงแม้ว่านาโปลีจะยืนการพร้อมปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมตั้งแต่ตลาดรอบนั้น แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีทีมไหนกล้าเดินหน้าลุยอย่างจริงจัง เพราะว่านาโปลีเล่นขยโยกค่าตัวไปมากมายถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ พี อาร์ บิ๊กแบ็กอร่อยเข้มเต็มซอง ต่อมาด้วยความที่เดิมทีดาวยิงทีมชาติไนจีเรียเลยสัญญาค้าแข้งในโรสตาดิโอดิเอโกมาราโดน่าถึงปี สองพันยี่สิบห้า ทางนาโปลีก็เลยจับวิกเตอร์โอซิมเฮนต่อสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปี พร้อมกับใส่ค่าฉีกสัญญาไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร ปี สองพันยี่สิบสี่ อนาคตของโอซิมเฮนถูกคาดหวังเอาไว้ว่าไม่ย้ายไปเชลซีก็น่าจะเป็นปารีสเพราะว่าเชลซีต้องการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองหน้าส่วนอีกทีมก็ต้องการตัวตายตัวแทนของคีเลียนเอ็มบัปเป้แต่ทว่าไปไปมามาสุดท้ายทำไมถึงกำลังจะไปลงเอยกับกาลาตาซารายในตุรกีเมื่อเป็นเช่นนั้นเราลองมาย้อนดูกันหน่อยครับว่าไทม์ไลน์ที่มาของเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปารีสดูเหมือนจะถอนตัวไปก่อนชาวบ้านเลยครับเพราะไม่คิดจะสู้กับค่าฉีกสัญญากว่าร้อยล้านยูโรส่วนกับเชลซีนั้นก็มีข่าวเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเพราะว่าทางนาโปลีเองก็ต้องการตัวโรเมลูลูกากูตามใบสั่งของคอนเต้แต่ตามข้อตกลงทั้งสองฝ่ายก็คือการทำธุรกิจนี้ไม่ใช่การสลับขั้วนักเตะแต่อย่างใดเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิมเฮนถูกพูดถึงมาตลอดหลายเดือนก็จริงแต่ก็จัดว่าเป็นดีลที่คาราคาซังไม่ค่อยมีความคืบหน้าเพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเชลซีก็มีตัวเลือกอื่นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับซึ่งอย่างที่เราเห็นจะมีพวกซามูโอโมโรเดียนและไอแวนโทนี่ซึ่งเชลซีครับใช้เงินเสริมทัพไปกระจุยกระจายกับนักเตะเกินกว่า สิบ คน ดังนั้นการทำข้อตกลงกับนาโปลีจึงเป็นเรื่องที่ยากซึ่งจริงๆแล้วนะครับเชลซีสามารถยื่นข้อเสนอผ่อนจ่ายได้แต่ต้องมีสถาบันที่น่าเชื่อถือมาค้ำประกันให้แต่ทว่าสุดท้ายก็เหมือนจะล้มเลิกความตั้งใจและหันไปหาดีลอื่นดีกว่าเรื่องราวของโอซิมเฮนกลับมาเป็นประเด็นใหญ่ในวันสุดท้ายของนักเตะซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่านาโปลีได้บรรลุข้อตกลงที่จะปล่อยตัวให้กับอัลอาลีทีมดังในซาอุดิที่ราคา แปดสิบ ล้านยูโรและก็ว่ากันว่าตัวของโอซิมเฮนนะครับจะได้สัญญา สี่ ปีค่าเหนื่อยในเรท สามสิบ ล้านยูโรต่อปีซึ่งเรื่องนี้รายงานมาจากสองเหยี่ยวข่าวชื่อดังอย่างโรมาโนและจานลูก้าดิมาซิโอและในช่วงเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากครับก็มีรายงานว่าเบรนท์ฟอร์ดได้ตอบรับข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์จากอัลอาลีในการสู่ขอไอแวนโทนี่ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากนักข่าวดังอย่างเดวิดออนสตีนและโรมาโนเหมือนกันมีภาพที่แชร์ว่อนในโลกออนไลน์ว่าวันนั้นนะครับตัวของไอแวนโทนี่ก็เดินทางมาตรวจร่างกายที่ลอนดอนและก็ผ่านฉลุยไม่มีปัญหาก่อนที่ต่อมาจะมีรายงานว่าอัลอาลีชักเริ่มลังเลในดีลของโอซิมเฮนโดยบางสื่อก็อ้างว่าในรั้วสโมสรสามารถใส่โควต้านักเตะต่างชาติได้แค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งตอนนั้นครับตัวของโอซิมเฮนก็ยังไม่ได้ตอบตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวทางทั้งที่ทั้งสองทีมอยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้ายหลังจากนั้นจู่ๆครับสื่อดังอย่างสกายสปอร์ตก็ตีข่าวว่าทางฝั่งเชลซียังรู้สึกว่าการคว้าตัวโอซิมเฮนนั้นนะครับยังพอมีความเป็นไปได้ถึงแม้จะมีการตกลงข้อเสนอเบื้องต้นกับทางอัลอาลีไปแล้วก็ตามและกำลังรอไฟเขียวจากตัวนักเตะเพื่อขอเจรจา มีการเปิดเผยจากสื่ออิตาลีนะครับว่าโอซิมเฮนนั้นที่ยังไม่ตอบตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางอัลอาลีก็เพราะว่าใจอยากย้ายไปอยู่กับเชลซีมากกว่าและในขณะเดียวกันนั้นครับก็มีท่าทีว่าทางอัลอาลีจะหันไปโฟกัสกับตัวไอแวนโทนี่มากกว่าด้วยก็เลยทำให้ดีลนี้ต้องล่มลงไปนั่นก็หมายความว่าณชั่วโมงนั้นนะครับก็เหลือแค่เพียงเชลซีแล้วที่กำลังเดินหน้าเพื่อล่าตัวดาวยิงทีมชาติไนจีเรียก่อนที่จะมีการเจรจากันระหว่างตัวแทนของทั้งสองฝ่ายแต่มันก็ไม่ได้อย่างที่คิดเพราะอย่างที่ทราบกันว่าเชลซีก็มีขอบเขตในเรื่องของการเงินกับกฎ พี เอส อาร์ ณตอนนั้นเชลซีสามารถซื้อตัวโอซิมเฮนได้ในราคาที่ไม่ต่างจากอัลอาลีแต่จุดที่ทำให้ดีลนี้ต้องชะงักคือทางฝั่งเชลซียืนคำขาดว่าพวกเขาสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้โอซิมเฮนได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าที่รับอยู่ปัจจุบันกับนาโปลีอยู่ที่ประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์มิหนำซ้ำยังดูเหมือนว่าตัวนักเตะเองนะครับต้องการตัวเลขที่มากกว่านั้นกับเชลซีอีกต่างหากจนกระทั่งช่วงสองชั่วโมงสุดท้ายก่อนถึงเส้น deadline มันจะมีข่าวด่วน breaking news ออกมาจากหลายสื่อชั้นนำว่าวิคเตอร์โอซิมเฮนจะอยู่กับนาโปลีต่อไปซึ่งต่อมาก็มีการเปิดเผยจากจาลูก้าดิมาซิโอนะครับระบุว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอมาให้กับโอซิมเฮนพิจารณาไปเรียบร้อยแต่ทว่าตัวนักเตะเองยังไม่ตอบรับเพราะไม่อยากจะลดค่าเหนื่อยที่จะรับอยู่จากปัจจุบันและในขณะเดียวกันก็บอกว่าโอซิมเฮนจะต้องนั่งอยู่ข้างสนามยาวๆและน่าจะต้องแยกซ้อมเดี่ยวๆจนถึงเดือนมกราคมไปอย่างน้อยเพราะเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอันโตนิโอคอนเต้ที่ได้ตัวลูกากูไปสมใจเสียแล้วล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทางตัวโอซิมเฮนเองก็ไม่อยากจะปล่อยให้ตัวเองนะครับอยู่ในสถานะโดนดองเค็มอยู่ข้างสนามเช่นเดียวกับทางต้นสังกัดอย่างนาโปลีก่อนจะมีการยืนยันว่าเจ้าตัวครับจะย้ายไปค้าแข่งกับกาลาตาซารายด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปีและไม่มีออปชั่นซื้อขาดซึ่งก่อนย้ายทีมนะครับนาโปลีก็จับโอซิมเฮนต่อสัญญาเพิ่มไปอีกหนึ่งปีซึ่งจากเดิมจะหมดปี สองพันยี่สิบหก ไปเป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับระบุค่าฉีกสัญญาไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรและทางกาลาตาซารายจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยที่ สิบ ล้านยูโรนอกจากนี้ครับโอซิมเฮนยังใส่เงื่อนไขของตัวเองเอาไปในข้อเสนอว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้ถ้ามีทีมไหนอยากได้ตัวเข้าไปร่วมทีมเขาสามารถย้ายทีมได้ทันทีและสโมสรที่นำตัวโอซิมเฮนไปนะครับจะต้องจ่ายค่าชดเชยกับทางกาลาตาซารายเมื่อสัญญาฉบับใหม่ลดค่าฉีกลงมาเกือบเกือบครึ่งรวมไปถึงเงื่อนไขส่วนตัวที่ตัวนักเตะต้องการดังนั้นนะครับมันก็มีโอกาสที่ตัวของโอซิมเฮนนั้นจะกลับมาโลดแล่นบนเวทีห้าลีกดังของยุโรปอีกครั้งซึ่งจะเป็นเชลซีหรือทีมอื่นก็ต้องติดตามนู่นเลยครับมกราคมนู่น เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ พี อาร์ BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง